สวัสดีนักเรียนชั้นป .ห้า ทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับรายวิชาภาษาไทยครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ ยังอยู่ในเรื่องของการอ่านเรื่องภัยเงียบนั่นเองนะคะ วันนี้นะคะเป็นบทนำนะคะจากที่ครูได้อ่านไปเมื่อคลิปที่แล้วนะคะ ในคลิปนี้ก็อยากจะให้นักเรียนลองฝึกอ่านบทประพันธ์นี้ดู นักเรียนสามารถกดหยุดคลิปแล้วก็อ่านออกเสียงได้เลยนะคะ จะอ่านออกเสียงด้วยตนเอง หรือจะให้คุณพ่อคุณแม่ฟังด้วยก็ได้นะคะ สำหรับเรื่องภัยเงียบของเราในวันนี้นะคะ เรื่องภัยเงียบเนี่ยเป็นการเล่าเรื่องถึงพิษภัยที่ใกล้ตัวจากการใช้อินเทอร์เน็ตในปัจจุบันนะคะ ซึ่งพิษภัยนี้เนี่ยจะเกิดจากการไว้วางใจบุคคลที่เราติดต่อหรือสนทนาในโลกไซเบอร์ หรือโลกโลกอินเทอร์เน็ต โลกออนไลน์นั่นเองนะคะ โดยที่เราเนี่ยไม่รู้ตัวหรือไม่รู้จักบุคคลผู้นั้นดีพอ อาจจะทำให้เกิดการถูกหลอกสูญเสียทรัพย์สินร้ายแรง หรืออาจจะถึงขั้นเสียชีวิตได้นะคะ ซึ่งในเรื่องภัยเงียบเนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่ เตือน สติเป็นอุทาหรณ์เตือนใจให้ทุกคนไม่ไว้วางใจใครง่ายๆนั่นเองนะคะ มาดูเรื่องภัยเงียบนะคะ ถ้านักเรียนคนไหนสะดวกที่จะ อ่านเอง นักเรียนก็กดหยุดคลิป แล้วก็อ่านบนหน้าจอได้เลยนะคะ สำหรับใครที่มีหนังสืออาจจะอ่านเพิ่มเติม จากหนังสือก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วท้ายชั่วโมงมีแบบฝึกหัดเตรียมอุปกรณ์การเรียนให้พร้อมเลยนะ เรื่องมีอยู่ว่าแพน แพนเนี่ยเป็นตัวละครหนึ่งนะคะ เขามีฝีมือในการใช้คอมพิวเตอร์ เพราะว่าเขามีพี่ชายที่ว่าชื่อที่ชื่อทศที่เรียนวิศวะคอมพิวเตอร์เป็นผู้สอน จนทำให้แพนเนี่ยมีความเกินหน้าเกินตาในหลักสูตร สามารถซ่อมเครื่องได้บ้างนะคะ ถึงแม้ว่าแพนเนี่ยจะเชี่ยวชาญในด้านการใช้คอมพิวเตอร์ แต่เขาก็ใช้คอมพิวเตอร์เมื่อยามจำเป็น ไม่อยู่ที่หน้าจอนานๆ เพราะว่ากลัวสายตาสั้นนะคะ สมองไม่ปลอดโปร่งเพราะขาดการออกกำลังกายนะคะ แพนเนี่ยช่วยแม่ส่งอีเมลติดต่อกับป้ารัฐที่ไปทำงานที่ต่างประเทศนะคะ แล้วก็ช่วยเพื่อนสืบสืบค้นข้อมูลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการค้นหาข้อมูลการ search ความหมายของคำว่าอารยชน คือ คนที่เจริญแล้วนะคะ กับคำว่าอนารยชน คือคนที่ยังไม่เจริญ คนป่าเถื่อนนั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ความสามารถ การใช้คอมพิวเตอร์ของแพนนั่นเองนะคะ วันหนึ่งนะคะพี่ทศเนี่ยก็คือพี่ชายของแพนกลับบ้านด้วยใบหน้าที่เคร่งเครียดนะคะเพราะว่าป่านเพื่อนของพี่ทศเนี่ยถูกฝรั่งที่รู้จักจากการแชท หลอกว่าอยู่ต่างประเทศรูปหล่อจะมาที่กรุงเทพแล้วก็นัดเจอกันนะคะแต่โชคดีที่ป่านเนี่ยชวนเพื่อนไปด้วยเมื่อนัดพบกันกลายเป็นฝรั่งแก่อ้วนพุงพุ้ย เขาอยากกินอาหารไทยทั้งคู่ก็พาไปพอกินเสร็จฝรั่งทำทีว่ากระเป๋าสตางค์หาย ให้ป่านเนี่ยจ่ายไปก่อนแล้วจะคืนให้พนักงานเสิร์ฟบอกว่า ฝรั่งคนนี้อยู่ที่พัทยาหลอกคนกันมามากแล้วขณะนี้ตำรวจกำลังจับตาดูอยู่นะคะโชคดีที่ป่านเนี่ยพาเพื่อนมาด้วยไม่อย่างนั้นเนี่ยอาจถูกหลอกและ นำไปทำไม่ดีไม่ร้ายได้นั่นเองนะคะ พี่ทศเนี่ยก็เลยเตือนแพนให้ระวังไม่แชทกับคนแปลกหน้าถ้ามีอะไรไม่ชอบมาพากลก็ให้บอกจะได้ช่วยเหลือกันนั่นเองนะคะ มีวันหนึ่งแพนเนี่ยเขานั่งเงียบแล้วก็ตัดสินใจเล่าให้พี่ทศฟังว่าแพนเนี่ยได้เข้าห้องสนทนาทางเว็บไซต์ได้สนทนากับพี่ต่ายลูกของป้ารัตนะคะแล้ววันหนึ่งเนี่ยพี่เจี๊ยบ ก็เข้ามาขอเป็นเพื่อนพี่เจี๊ยบเนี่ยเป็นคนที่ใจดีรักเด็กมีคำแนะนำสั่งสอนดีๆอยู่เสมอนะคะแพนเนี่ยมีแต่พี่ชายจึงยึดพี่เจี๊ยบเป็นพี่สาวส่งรูปให้กันดู รูปของพี่เจี๊ยบเนี่ยเอ่อเห็นหน้าไม่ชัด พี่เจี๊ยบบอกว่าเป็นการถ่ายรูปแบบ ศิลป์แบบอาร์ตนะคะซึ่งแพนเองเนี่ยก็เป็นคนที่ไม่มีความลับอะไร ในเรื่อง ที่บ้านเนี่ยมีเรื่องอะไรก็จะเล่าให้พี่เจี๊ยบฟังพี่เจี๊ยบเขาก็จะรู้ทั้งหมดเลยนะคะแพนน่ะบอกพี่เจี๊ยบว่า เงินในกระปุกออมสินน่ะมีเกือบ หกพัน บาทแน่ พอหลังจากนั้นคุยกันได้ สักพักหนึ่งพี่เจี๊ยบก็หายไปสองอาทิตย์แล้วกลับมาสนทนากันอีกครั้งพี่เจี๊ยบก็เลยบอกว่าแม่เนี่ยป่วยต้องผ่าตัดอาทิตย์หน้ามีเงินไม่พอค่ายา จึงต้องไปทำงานพิเศษแต่ก็ได้เงินไม่มากไม่รู้จะทำยังไงดีนะคะแพนเนี่ยก็จะให้พี่เจี๊ยบยืมแต่พี่เจี๊ยบก็ปฏิเสธเสียงแข็งว่ามันไม่เหมาะสมพูดคุยกันอยู่นานค่ะสรุปแล้วพี่เจี๊ยบก็ตกลงนะคะโดยจะขอจ่ายเป็นดอกเบี้ย แล้วจะรีบหาเงินมาให้ให้เร็วที่สุดนะคะ แพนก็ให้เงินพี่เจี๊ยบโดยการโอนเงินผ่านธนาคารซึ่งผ่านมาสามเดือนแล้วไม่มีการตอบรับมาจากพี่เจี๊ยบเลยคงคิดว่าแพนคงถูกหลอกแน่ๆพี่ทศนะคะพี่ทศก็ไม่ได้ดุแพนแล้วบอกว่าโชคดีแล้วที่แพนเนี่ยไม่เป็นอะไร ถ้าเสียตัวหรือเสียชีวิตครอบครัวคงทนไม่ได้นะคะเงินทองก็เป็นของนอกกายถ้าไม่ตายก็หาใหม่ได้ภัยมีทุกแห่งมาโดยที่เราไม่รู้ตัวมาโดยที่เราไม่ทันระวังให้ถือว่าเป็นบทเรียน แพนเนี่ยไม่ได้เสียดายเงินทอง แต่เสียดายความดีที่มีให้ แต่ถูกภัยเงียบมาทำลายโดยไม่ทันตั้งตัวนั่นเองนะคะอ่ะเป็นยังไงกันบ้างสำหรับเรื่องราว ก็ หลังจากที่นักเรียนได้ฟังเรื่องภัยเงียบกันแล้วนะคะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือทักษะภาษานะคะ เล่มที่มีอยู่บนหน้าจอเลย หน้าที่ ยี่สิบแปด นะคะ ให้นักเรียน ตอบคำถามข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สี่นะคะ สำหรับใครที่ไม่มีหนังสือเล่มนี้ นะคะ หรือในขณะที่กำลัง เรียนคลิปนี้อยู่ หนูก็อาจจะจดบันทึกคำตอบลงไปในสมุดก็ได้นะคะ มีทั้งหมด สี่ ข้อ ใครไม่ทันหยุดคลิปได้เลยนะ ทำลงไปในหนังสือได้เลยนะคะ ใช้ปากกาให้เรียบร้อยค่ะ เน้นย้ำลายมือ นะคะ ค่อยๆเขียนลายมือต้องสวยงาม พยายามอย่าเขียนผิด ตั้งสติก่อนเขียนนะคะ ถ้าเราลบใช้ลิควิดลบบ่อยๆเนี่ย ก็จะทำให้หนังสือไม่สะอาดได้นั่นเองนะคะ เมื่อนักเรียนทำแบบฝึกหัด เสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนอ่านหนังสือ อ่านเสริมเรื่องการดูแลบำรุงรักษาคอมพิวเตอร์ แล้วก็อ่านเพิ่มเติมความหมายนะคะ จากหนังสือพาที ชั้นป .ห้า หน้าที่ สี่สิบเจ็ด ถึงหน้าที่ ห้าสิบ นะคะ เพื่อที่เราเนี่ยจะได้ทำกิจกรรมในคลิปต่อไปได้ง่ายขึ้นนะ มาดูเฉลยกัน อ่า แนวทางคำตอบประมาณนี้นะคะ ถ้าใครตอบแนวทางแบบนี้ ตรวจเองได้เลยค่ะ ถูกใส่หนึ่ง ผิดใส่ศูนย์ แล้วแก้ไขคำตอบให้เรียบร้อยนะคะ อ่า นี่ข้อที่สี่ค่ะ คำศัพท์น่ารู้นะคะ ขอเสนอคำว่า คอมพิวเตอร์ C O M P U T E R คอมพิวเตอร์ เป็นคำทับศัพท์นะคะ นักเรียน เราก็จะ เรียก ว่าคอมพิวเตอร์อยู่แล้ว แต่ในขณะเดียวกัน ภาษาไทย จากพจนานุกรมฉบับบัณฑิต ราชบัณฑิตยสถานเนี่ย เขาก็ได้กำหนดไว้นะคะ ว่าคอมพิวเตอร์เนี่ยคือเครื่องคำนวณอิเล็กทรอนิกส์ที่สามารถคำนวณ ผลและเปรียบเทียบค่าตามชุดคำสั่งด้วยความเร็วสูงและอย่างต่อเนื่องอัตโนมัตินั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นความหมายที่พจนานุกรมได้แปลไว้นั่นเองนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ